เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ่ะเก็บเกมเลยนะ
หาเกิดพี่คอถ้าแลน้องเกิด
สุ่มโปเกมอนสามตัว
คิดว่าตัวใครเก่งสุดคอมเมนต์มาเอาล่ะผมก่อนตัวแรกอ้าว
เฮ้ย
เฮ้ย
เอสมัน
ปัดกันคนละตัวปัดกันคนละตัวปัดกันคนละตัวกูกูกู
โอ้ย
เฮ้ยโอ้ยได้อยู่นะได้ริวนะ
ได้อยู่ได้อยู่ ไอ้ยอก
กูว่าไปกูแน่เลยหวยออกกูแน่เลยนั่นไงกูว่าแล้วตัวอะไรเนี่ย
ตัวอะไร
ไอ้นอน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 น้อย
ตัวอะไรตัวอะไร
เฮ้ยเฮ้ยมันตายนะ
นอนน้อย อ่ะตามผม
ไอ้มอนไป
เอาบอลกูเหลือลูกเดียวเพื่อน
เว้ย
เฮ้ยโหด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 
ตัวกับสกิล โหดโหดโหด ไอ้จิม
จัดไปโอ้ย
ว้าว
ไอ้เหี้ย
เยี่ยโคโมโอ
เว้ยโอ้โห
เฮ้ยบอลบังบอลบัง เฮ้ย
อุ้ย
อุ้ยแหลกเลยโอ้โห
ฟอสซิลนะฟอสซิลนะ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
นะแต่โคตรสว่างเลยอะ
ไปไปเพื่อน
บอล ตอนสุดท้ายมาดูเพื่อน โอ้โหมึงเอสเมิร์ล่างสองมาหาพ่อมึง
โอ้ยละสอง ไปร่างที่สามเฮ้ยตัวที่สาม
โอ้
โอ้ย
ย
กูชนะแล้วกูชนะใครเห็นกูว่ากูชนะ
มึงมึงมึงรอดูเทพตัวนี้เทพ เทพเลยเทพเลยตัวเนี้ย
โคลิงโคลิงเนี่ย
เอาล่ะคุณดูลองตัดสินใจดูโปเกมอนของใครชนะสามตัวของผมสามตัวของจิม
โอ้
และสามตัวของยอง
ดูดูดิ กาก
กาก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 คอมเมนต์ไม่ได้คนดูโปเกมอนใครชนะนะ
ใครเห็นกูว่ากูชนะ